สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงห้าอย่านำพาชีวิต เป็นยังไง อย่าแรกก็คือ อย่าจดจำสิ่งเลวร้ายในอดีตที่ผ่านมา คือคนเราเนี่ยมีอดีตไม่ว่าจะดีหรือแย่ก็มีกันทุกคน แต่เราต้องเอาอดีตที่ผ่านมานั้น เพื่อมาแก้ไขปัจจุบันและเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์จากอดีตที่ผ่านมานั้น มาปรับปรุงมาทำให้ปัจจุบันที่เรามีอยู่เนี่ยมันดี กว่าที่เราเป็นอยู่ในอดีต อย่าที่สอง อย่ายึดติดกับใจคนซึ่งไม่แน่นอน เพราะคนเรา พร้อมเปลี่ยนแปลงตลอด ตามเวลาและสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติหรือกฎแห่งการอยู่รอด ย่อมอ่อนไหวไปกับสิ่งโน้มน้าวตามเหตุและปัจจัยที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะดีหรือแย่ คนเรามักจะอ่อนไหวไปตามเหตุและปัจจัยที่เข้ามากระทบในชีวิต อย่าที่สามก็คือ อย่าอ้อนวอนขอสิ่งใดมากไปกว่าการกระทำ เพราะไม่มีสิ่งใดได้มาหากปราศจากการกระทำ อยากได้ทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็ไม่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้น เพราะปราศจากการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณหิวข้าวแต่คุณมัวแต่นั่งบ่นว่าหิว ไม่ยอมลุกไปทานข้าวสักที เพราะคุณไม่ยอม ทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณ หายหิวหรือว่าได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ ก็ย่อมไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากปราศจากการกระทำ อย่าที่สี่ก็คือ อย่าปล่อยชีวิตอันมีค่าเป็นไปตามยถากรรม เพราะชีวิตเรามีค่าที่สุด อย่าปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์และเวลา เพราะมันจะทำให้เราดูไร้ค่า และท้อแท้หมดหวัง จนหมดศรัทธาในตัวเอง จงกล้าที่จะทำอะไรสักอย่าง ที่เป็นตัวของคุณเอง แล้วคุณจะรับรู้ได้ถึงคุณค่าในชีวิตคุณ จงขอบคุณชีวิต ขอบคุณเวลาที่หล่อหลอมเรา และขอบคุณตัวคุณเอง ที่ยังมีชีวิตอยู่ และอย่างที่ห้าก็คือ อย่าทำนมหก คือ อย่าท้อเมื่อพลาดพลั้ง ทำความขวัญขึ้นมาใหม่ นมนานสักปานใด หกล้มไปเพียงชั่วคราว จงเรียนรู้ และเดินตามฝัน คุณเท่านั้นคือผู้ชนะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ